กูจะมากินพวกมึงให้หมดทุกคนเลยเว้ย
ไปกินเนื้อหมูเนื้อหมานู่นไป
เฮ้ย
กินไม่ได้เว้ยมันเหม็น
ใครหิว
ไป ไปสั่งมาม่าร้านแม่กูแดกไป
ไม่ต้องห่วงนะพ่อปิ่นนะ
ขอบใจมาก
ว่าว่าเว้ยไอ้พวกมนุษย์
ว่าไง
วันนี้ถึงจุดดับดิ้น
ไม่ต้องห่วงนะปิ่นนะ
จะจับฉีกเนื้อเจ้ากิน ให้หมดสิ้นอาสัตว์
ไป
ล้วนวัยรุ่น รูปหล่อๆอยากเห็น
เชื่อนะ ไม่ต้องพูดขนาดนั้น
แล้วล่อน้ำลาย
เป็นไรไม่ต้องกลัวปิ่น
ถ้าได้มัมขยำไม่คายมันกว่าเนื้อทรายสมันยิ่งคิดแล้วยิ่งมันเคี้ยว
หน้าเละหมดแล้ว
ต้องจับมาเคี้ยวให้มัน
นี่ยักษ์เขาต้องรูปร่างนี้นี่ใหญ่โตเขาแดกควายเข้าไป เขาถึงจะเป็นหมอโถเพราะเขาเป็นยักษ์
ไม่ต้องกลัวนะพ่อปิ่นนะ
พ่อมานพช่วยพี่
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพ่อปิ่น
ไอ้ยักษ์ คนนี้แยกเขี้ยว
มีเขี้ยวป่ะมึงอ่ะ
มันบอกจะจับคนเขี้ยว ที่ฟังแล้วเสียว จนสั่น
สวยไอ้พวกยักษ์หน้าอยู่ยี่แหมไอ้ พวกนี้ตะกะ อร่อยลิ้นโถกินกันดักช่างกัดขาด ดูดัน
กลับไปซะ
หากใครจะกินพระปิ่นทองพวกเจ้า
ทำไมอ่ะ
แต่ต้องถึงตายเขาเป็นผัวข้า
เฮ้ย
เดี๋ยว พูดอะไรอ่ะ
ใครเป็นหัวมึง
ไม่ ไม่ไม่ฟังให้จบก่อนฉันบอกว่าเป็นผัวพี่สาวข้า
อ๋อ
เออ
กูตกกระจายนึกว่ามึงไปได้กันตอนไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ร้องใหม่ร้องใหม่
เขาพี่เคยฆ่า น่าเสียดายพี่สาวจะไม่ เป็นมัน
เจ้ามานพหนุ่มน้อย
ด้วยนะ
ไง
ดูสวยหยดย้อยยวนยี
ไอ้ยักษ์ตัวนี้ปากหวาน
รูปร่างบอบบางอย่างนารี
เราไม่น่ากิน
อย่าอวดดีดื้อรั้น ข้าพระราชจอมเหี่ยวเห็นไหมว่าเขี้ยว ลากดิน
ยักษ์จอมเหี้ยว
จะจับเจ้าฉีกเจ้ากินบนไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
น้อยหรือไอ้พาละลาดมาอวดอำนาจเกินตัวเฮ้ยกูมานพ ไม่คิดกลัวพวกยักษ์ปากชั่วไล่ฉัน มาอวดอำนาจ
หายจับไปเล่นบ้านไหมมึงอ่ะ มันจะกระทืบถี่อะไรขนาดนั้นล่ะ
ก็เห็นมึงเล่นกันสนุกดีอ่ะ
อีบ้า
มาอวดอำนาจพูดโม้เดี๋ยวจะเอาอีโต้ชอบปากแล้วรากลิ้นสับให้สิ้นซากให้มึงหายจากทิศยันจะ ล้างชีวิตยักษ์โหดว่าแล้วกระโดดเข้าฟัน
นี่
นก มึงเจอไม้ปิงปองพระนามนก
ถูกแน่น้องพี่ เดี๋ยวใจช่วยอยู่
นี่ เจออีโต้เสี้ยวพระจันทร์ไปหน่อย
อะไรอ่ะ
อ่ะ
สมมติว่าตอนนี้ยักษ์ตายแชมป์ตายแล้วนะ
ไม่ตาย
อะไรเนี่ย
ไม่ตายล่ะ
ตายสิ
อะไรพวกฉากสองเนี่ยตายแล้วเหรอเนี่ย อะไรวะน่ะ
ไอ้นี่ละเรื่อง
สาบานว่ามึงอยากเล่น
กูอยากเล่นลิเก
อ๋อ
ออกฉากสองตายแล้วตายไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
รางวัลยังไม่ทะลุเป้าเลยว่ะ
ดูดิมีใครให้ไหม
เออไม่ดูได้มีใครให้ไหม
ดูป่ะ
มีใคร
แม่ตายฉากนี้แล้วนะเนี่ย
ใครจะรีบให้ก็ให้นะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ได้ให้
อะไรอวอร์ด
ไม่มีแล้วกูตายแล้ว
อ่าแชมป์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  ตายเหอะตายเหอะ
เขาเรียกมึงเฉย
นึกว่าให้รางวัล
เพราะฉะนั้นตอนออกแขกยังบอกไม่อยากนอนอยู่เลย
ตอนเป็นยักษ์กับตอน
ยักษ์สั้นยักษ์ยาว
เดี๋ยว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 ผมมานก
นำศพพระไปเผาทิ้ง
อย่าเพิ่งเราไม่รู้ว่ามันตายตายจริงหรือตายปลอม
เออ
ต้องพิสูจน์ศพไป
พิสูจน์ศพด้วย
นี่ นี่นี่ผัวหมอพรทิพย์
คนนี้เหรอ
นี่แหละไม่ใช่
เอากูนึกว่ากูนึกว่าผัวลำยอง
ผัวลำยองอีอ้อยอะลูกกู อีอ้อยอะแม่กูไอ้ดาสตีน
มึงไม่ได้ดูอ่ะ
แม่กู
มึงไม่ได้ดู
แม่กู
ไม่ได้ดู
แม่กูไม่หลอนอ่ะ
ลูกคนที่สามมีลำยองชื่ออีอ้อย
แม่กูอ่ะ
มึงไม่ได้ดูมึงไม่
กูแม่กู
มึงไม่ได้แฟนพันธุ์แท้ทองเนื้อเก้า
คนละอ้อยกันแล้วไม่ใช่อ้อยแม่เอออัน
เอาเขาร้อยกันเหรอ
น้องอ้อยไอ้วันเรียกน้องอ้อย
นั้นอ้อย
แต่ละป๊อกเรียกเมียจ๋า ขอโทษ
ยายจ๋า เฮ้ย อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ทำไมวะอะไร
ยังไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่ตาย
มึงรู้ได้ยังไง
เนื้อมันยังเต้นดึบดึบอยู่เลย
มันตายใหม่ๆเส้นมันยังกระตุกอยู่
ไหนเล่า
ขอบใจมากน้องชาย
ไม่เป็นไรจ้ะ
ที่ได้ช่วยพี่
ยักษ์ยาวยักษ์สั้น
ศพนี้เอาไงอะน้อง
นำศพพระราชไปเผาทิ้งซะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าภายในแผ่นดินการตังยังมียักษ์ตนใดหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่า
ภายในเมืองกังตังมีพระมเหสีพร้อมด้วยพระธิดาพระทั้งสองพระองค์พระยาค่ะ
พระธิดาทั้งสองเพราะฉะนั้นนำเขาเราไปบอกให้นำพระธิดาทั้งสองขึ้นเฝ้าเพื่อเอามาเป็นตัวประกันของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้องน้องเดี๋ยวก่อน
ได้เลยพระยาค่ะ
ทำไมจ๊ะพวกพี่
ถ้ามาเป็นตัวประกันเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามาอยู่ในตัวของพี่ จะไม่กินพี่ตายเหรอไม่เอาหรอกเออพี่ว่าฆ่าแล้วก็หมดหมดเรื่องหมดราวดีกว่านะพี่ว่า
เอาเอาเอาไงดี
เดี๋ยวขอได้เช้าพระยาค่ะพระปิ่นทอง
เป็นยักษ์หรือเปล่า
พระธิดาทั้งสองพระองค์เนี่ย เป็นมนุษย์เหมือนพระมารดาและที่สำคัญเนี่ยสวยด้วยพระยาค่ะ
สวยด้วย
สวยแบบสวยแบบเกาหลีเลย
สวย
อีกคนเนี่ยสวยแบบญี่ปุ่นอีกคนสวยแบบเกาหลี
จริงเหรอ งั้นเรารออยู่
ได้พี่
พรุ่งนี้ให้รีบเดินทางมาหาเราโดยไวเลย
นี่
รับด้วยเก้าพะยะค่ะ
ปิ่นไม่ต้องยุ่งเลย
ไม่ใช่พี่จะมาเป็นตัวประกันเฉยๆ
เดี๋ยวน้องจัดการเอง
อ้าวไปแล้ว
เข้าพักได้
เออพี่ขอบใจมากนะ
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่เดี๋ยวก่อนคือ
เออ
เอ๊ะ
ดัดจริตเหลือเกิน
ไม่ต้องยุ่งเลย